สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ <coughs> KruThan Farm by ครูธันประทับมานะครับ การเลี้ยงแพะลูกผสม บอบ้านๆนะครับ เห็นไหมเอ่ยอันนี้คุณพ่อกับคุณลูก เจอหน้ากันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มีหลายคนที่สอบถามมานะครับ อย่างคุณครูเลี้ยงพ่อพันธุ์อย่างเงี้ยนะฮะ และบางคนก็เขาก็เจอปัญหาเรื่องของพ่อพันธุ์นั้นขาอ่อนนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเนาะอันนี้เป็นแค่แนวความคิดนะครับของ KruThan Farm เท่านั้นเองนะครับว่า สาเหตุหนึ่งที่มัน ทำให้พ่อพันธุ์ ขาอ่อนนะครับ มันมีหลายปัจจัยจริงๆนะครับที่จะที่จะพูดถึงเนาะบางทีก็อาจเกิดจากโรคนะครับโรคภัยของแพะเอง หรือบางทีก็เกิดจากตัวในร่างกายของแพะเนาะเช่นการขาดวิตามินขาดแคลเซียมนะครับ แต่คุณครูจะมาแนะนำอีกหนึ่งสาเหตุที่บางครั้งเราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับว่า นี่มันเป็นสาเหตุทำให้แพะนั้นพ่อพันธุ์ของเรานั้นขาอ่อนได้นะครับ ก็คือเรื่องของอาหารข้นนะครับ อาหารข้นก็คืออาหารเม็ดนะครับเดี๋ยวให้มาดู อย่างนี้ครับเนี่ย นี่คืออาหารข้นนะครับ ที่เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ อ่าอย่างที่ฟาร์มของคุณครูเองคุณครูใช้ อาหารวัวนะครับ อาหารวัวขุนนะครับ ให้กับให้กับแพะกินนะครับให้ดูเลยนะครับ อันนี้ที่จะเป็นอาหารเยอะแบบนี้มีทั้งข้าวโพดหมักมีผิวถั่วนะครับ มี อาหารข้นและก็ มี ข้าวโพดบดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเป็นแพะแม่ลูกอ่อนนะครับเนี่ย แม่แก่เนาะคุณครูถึงให้อาหารเยอะขนาดนี้นะครับ อาหารข้นนะครับ บางทีกินมากไป ซึ่งสัตว์ แพะนะครับ มันเป็นสัตว์สี่กระเพาะเนาะคือมันต้องใช้เวลาในการย่อยนะครับ ต้องมีการขย้อนออกมาเคี้ยวเอื้องนะครับ คุณครูก็เลย มันเลยทำให้เกิดแก๊สใน ในกระเพาะมากเกินไป นะครับ เกิดแก๊สในกระเพาะมากเกินไปนะครับ ก็แก๊สนั้นอาจจะไม่เกิดทำให้ท้องอืดหรืออะไรนะครับ ก็อาจจะทำให้ระบบภายในร่างกายนั้นบกพร่องไปนะครับ ทุกคนครับ ดังนั้นเนี่ยคุณครูก็เลยมาแนะนำว่าสำหรับอาหารข้นจริงๆเนี่ยปกติเราให้อาหารข้นสำหรับแพะต่อตัวเนาะ ก็วันละสาตัวละสามขีดเท่านั้นเองนะครับ ต่อครั้งเนาะ ดังนั้นเนี่ยอย่าให้มากเกินไปครับ บางทีเรากลัว แพะเราไม่อ้วนเนาะ กลัวแพะกลัวเรากลัวแพะเราไม่อ้วนนะครับ เราก็เลยอาจจะให้อาหารข้นเยอะไปหน่อย นะครับ คุณสองชอบ ออกกล้องจังเลย นะครับ ดังนั้นอาหารหลักจริงๆของ ของแพะเนี่ยควรจะเป็นอาหารหยาบนะครับ เช่นหญ้า เช่นใบไม้นะครับ หรือ อ่าเป็นฟางแห้งอย่างนี้ได้นะครับ อย่างคุณครูใช้ก็เป็นข้าวโพดหมักกับผิวถั่วนะครับ อย่างแพะขุนหรือแพะท้องส่วนใหญ่ก็จะให้แค่ สองสามวันให้ครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เพิ่งจะให้นะครับ ปกติคุณครูจะยังคุณครูไม่ให้แพะท้องเนาะ เพราะกลัวลูกแพะจะตัวตัวโตเกินไป แล้วก็ยิ่งเป็นแพะที่เป็นแม่สาวนะครับ เราให้อาหารข้นเยอะมากเกินไปเนี่ย จะทำให้ลูกแพะตัวโต เวลาคลอดลูกก็ ลูกตัวโตเกินไปนะครับ อาจจะทำให้คลอดยาก นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรา ที่ เรามีแพะนะครับ ซึ่งเราเลี้ยงรวมๆกันทั้งแพะที่เป็นแม่แม่นางแล้ว แล้วก็เป็นแม่สาวเนาะ เราก็ควร จำกัดเรื่องของอาหารข้นให้ ให้ให้ละเอียดอ่อนนิดนึงครับ นี่อย่างที่เห็นเขาก็ยังกินดีอยู่นะครับ อันนี้คือแม่แม่สาวเนาะ อันนี้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นลูกของแม่กระต่าย นี่คือแม่เขา นะครับ ท้องที่แล้วก็ให้แฝดสามเนาะ แต่รอบนี้คิดว่าจะได้เท่าไหร่ครับ เนาะเนี่ยนะครับ ก็อาหารหลักๆคุณครูก็ยังให้เป็นพวกหญ้าแห้งนะครับ เป็นแล้วก็อันนี้คือเป็นอาหารหยาบเลยนะ อาหารข้นเพิ่งให้วันนี้เองนะครับ สักสองสามวันเราก็ให้คุณครูก็จะให้ครั้งหนึ่งสำหรับแม่ที่ท้องเนาะ แต่ถ้าเป็นแม่ที่ อ่าเลี้ยงลูกนะครับ อย่างอย่างแม่แก่ของเราก็จะให้ แล้วก็พ่อพันธุ์คุณครูก็เพิ่งจะให้นะครับ สองสามวันให้ครั้งหนึ่ง สองสามวันให้ครั้งหนึ่ง เพราะว่าใน ผิวถั่วเองก็พวกโปรตงโปรตีนแล้วก็มีเกลือแร่นะครับ เนี่ยก้อนเกลือแร่เนี่ยแบบเนี้ยเราก็ให้กันอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีให้ข้าวโพด ข้าวโพดบดบ้าง ข้าวโพดข้าวโพดเม็ดแตกบ้างนะครับ เนี่ยอย่างชุดนี้แพ้ท้องนะครับ เนี่ยแม่แก่ๆอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเป็นแม่สาวเองนะครับ เนี่ยให้ดู แพะสาว <laughs> แต่ดูท้อง นะครับ ลุ้นกันสิ้นเดือนนู่นแหละฮะเพราะว่าก็ ถ้าเป็นท้ายรถนะครับสวาบรถแบบนี้ก็ประมาณสักสองสามอาทิตย์น่ะก็ถึงจะคลอดนะฮะ ส่วนแม่นี้ก็ก็ผสมไปแล้วนะครับกับคุณ กับลูกชายของเขาเนาะคุณโจนัสนะครับ กินอาหารเก่งมากๆเลยคอกนี้ นะครับส่วนพ่อสาวนี้ก็ให้อาหารข้นเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการเพิ่ม ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่ดูถ้าคงจะเหมือนที่คุณครูบอกเนาะช่วงที่ทำคอกใหม่พากันหลุดคอกไปให้ตัวผู้ผสม น่าจะท้องเนี่ยตอนนี้ท้องแน่ นะครับ เดี๋ยวก็ให้หญ้าขึ้นนะครับ ให้ตัดหญ้าตามคันนาตาม ในนาที่และในแปลงที่คุณครูปลูกไว้ว่าแพงโกล่าโดนน้ำท่วมนะครับแล้วก็เกิดหญ้าขนแล้วก็หญ้าธรรมชาติเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแต่ก็ยังให้อาหารผิวถั่วอยู่นะครับผิวถั่วแล้วก็ข้าวโพดหมักเป็นอาหารหลักเลย นะครับพวกนั้นก็จะเป็น snack เอาไว้เคี้ยวนะครับไว้เป็นอาหารเสริม ถ้าพูดจริงๆคืออาหารสดนะเขาจะชอบนะครับแพะก็จะชอบอาหารสดอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีสดแล้วก็เขาก็กินแห้งนะครับแล้วแต่เราจะฝึกเขานะครับ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันนะครับสำหรับการเลี้ยงแพะแล้วก็และบางคนที่สอบถามเข้ามาเรื่อง ของ แพะพ่อพันธุ์ขาอ่อนนะครับ มันก็เกิดจากหลายสาเหตุเหมือนที่คุณครูบอกนะครับทั้งเรื่องโรคด้วยนะครับเรื่องอ่าวิตามินต่างๆนะครับในช่วงนี้อย่างอย่างอย่างตัวพ่อพันธุ์ของคุณครูเองคุณครูจะถ่ายพยาธินะครับทั้งกรอกแล้วก็ ฉีดรวมถึงลาดหลังด้วยนะครับคุณครูก็ทำให้เขาครบทุกอย่าง นะครับแล้วก็ให้วิตามินเสริมนะครับเพราะว่าพ่อพันธุ์ต้องทำงาน นะครับเวลาที่ ถ้าน้ำเชื้อเขาดีเนาะ แม่พันธุ์เราตกลูกตกไข่เป็นช่วงที่เป็นสัตว์นะครับเขาก็จะผสมเอาเราอาจจะได้ลูกฝาแฝดที่เยอะขึ้นอย่างอย่างแม่แก่ๆคุณครูเองก็ ฉีดทั้งวิตามิน เอ ดี สาม อี ให้ก่อนผสมถ่ายพยาธิให้นะครับ เขาก็ให้ลูกมาแฝดสามได้นะครับ อย่างคุณสองเองก็ ท้องครั้งที่แล้วที่คุณครูขายออกไปเนาะแม่พันธุ์แม่สาว อายุท้อง อ่าคุณครูปล่อยท้องช่วงอายุสิบสองเดือนก็ปรากฏว่าเจ้าของใหม่ที่เขาเอาไปนะครับเขาก็รายงานมาว่าแจ้งข่าวกันนะครับว่าท้องแฝดทั้งทุกคู่ทุกตัวเลย นะครับให้ตัวเมียทั้งทุกตัวด้วยนะครับ แต่แปลว่าคุณสองให้เปอร์เซ็นต์ตัวเมียเยอะมากเหมือนกัน นะครับอย่างตัวนี้ก็แฝดตัวเมียนะครับตัวเมียสองตัวผู้หนึ่งเลย นะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เรา ดูแลสุขภาพของพ่อพันธุ์อย่างดีนะครับ อ่าโอเคครับผมครับก็ ลองเอาไปปรับดูได้นะครับเรื่องของการให้อาหารข้นบางทีอาหารข้นมันมีทั้งแบบสูตรมียูเรียและไม่มีเนาะยิ่งถ้ามียูเรียนะครับเรายิ่งต้องให้น้อยลงไป นะครับอาจจะให้ อ่า สองสามวันให้นะครับ บางทีวันเว้นวันนะครับ ให้อาหารข้นนะครับ เพื่อเสริมวิตามิน และแต่ว่าที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ ก้อนเกลือแร่นะครับ ในนั้นเขาจะมีวิตามิน เอ ดี สาม อี มาพร้อมเลย เราเราต้องเลือกนิดนึงนะครับ เพราะว่าวิตามินเกลือแร่ก้อนเกลือแร่บางก้อนก็เป็นก้อนเกลือแร่ที่มีแร่ธาตุอื่นๆ ไม่มี เอ ดี สาม อี เนาะ เอ ดี สาม อี ก็จะดีอย่างหนึ่งคือเพื่อให้กับ แพะตัวเมียนะครับ เพื่อสร้างระบบสืบพันธุ์ได้ดี ตัวผู้ก็ผลิตน้ำเชื้อได้ดีครับ โอเคครับผมครับ คุณครูคงต้องมาฝากเคล็ดลับดีๆของฟาร์ม KruThan Farm ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับครูธัญนะครับ โดยการกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากได้เพื่อนนะครับ ก็แอดมาได้นะครับ เดี๋ยวคุณครู จะกลับไปตามให้กำลังใจทุกๆท่านเลยที่ ติดตามมานะครับผมครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของ KruThan Farm by ครูธัญประธรรม นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ